โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมว่ากับผมจะได้สื่อ ซี เอช อีกเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาทำสอนการทำ skill อ่า ที่มีชื่อว่า Fake Shot นะครับผมมันไม่เชิงว่าเป็น skill นะมันเป็นทักษะของนักเตะโดยล้วนเลยนะครับผมคือทุกคน นักเตะทุกคนทำได้นะครับผม อ่ะ ไม่พูดทำไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผม ผมจะทำให้ดูว่ามันทำยังไง นี่ครับผมเขาเรียกว่า Fake Shot นะ อย่างนี้นะ เลี้ยงมาตึ๊บตึ๊บเลี้ยงตึ๊บหักตึ๊บอย่างนี้นะผม แบบยิงปึ๊บอ่ะอันนี้ผิดผิดผิดผมลืมกด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับผม ตึ๊บมาอย่างนี้วิ่งมาล็อกตึ๊บแล้วก็วิ่งต่อแล้วก็ล็อกอีกตึ๊บ ล็อกอีก ตึ๊บล็อกอีกตึ๊บ <laughs> อ่ะจะมีประมาณนี้นะครับผม อ่ะวิธีการทำเลยนะฮะ ก็ ง่ายๆนะฮะผมเป็น skill ที่ง่ายมากเลยนะครับผม คือเราต้องกดปุ่มเนี่ย กดเลื่อนเนี่ยพร้อมกับปุ่มยิงนะครับผมพร้อมกันนะเนี่ยอย่างนี้ นี่ครับผมกดพร้อมกันนะ นี่ฮะ แต่ บางคนจะกดครั้งเดียวก็ติดก็ได้นะแต่บางคนกดสองครั้งก็ติดเหมือนกันนะครับผม skill นี้ไม่ยากนะฮะทำง่ายๆมาก เนี่ยปึ๊บหลบมา ปึ๊บเนี่ยครับผม คือกด shoot เนี่ย กับกดปุ่ม control เนี่ยพร้อมกันนะครับผม นี่ครับผม ข้อดีก็คือ skill นี้เป็น skill ที่ ทำได้ทุกคนนะครับผมและ เป็น skill ที่แบบ basic เลยคือหลอกได้แบบ นี่ครับผมหลอกยิงหลอกอะไรฝ่ายตรงข้ามไม่หลงแน่นอนครับผมแต่ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะ ถ้าข้อเสียเนี่ยก็คือถ้าเราทำไม่ตรงจังหวะหรือเราทำแบบ ทำไปเลยเนี่ยมันจะแบบเออจังหวะมันจะเสียนะผมนักเตะเราจะแบบพลาดเลยนะ ถ้าทำแบบไม่ตรงจังหวะนะครับผม หรือหรือจะเวลาเราจะส่งเนี่ยเราจะหลอกส่งก็ได้นะครับผมเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วก็หันหน้ามานะครับผม แล้วก็ส่งไป แล้วก็หลอกอีกทีครับผมเนี่ยเห็นไหม อ่าผมจะพามาลองทำดูนะครับผมว่า ทำทำกับฝ่ายตรงข้ามนะว่ามันจะเป็นลักษณะไหนนะฮะ มา เดี๋ยวครับ ก็ ก็ไม่ยากนะนี่ปึ๊บ ปึ๊บมาครับผมปึ๊บหลอกมาแล้วก็วิ่งไปเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บหลอกมา ปึ๊บ <laughs> ติดติด ปึ๊บนี่ครับผม นี่ว่าแต่อันนี้นี่นะครับผมคือจังหวะพลาดนะ นักเตะเราจะเหมือนแบบทรงตัวไม่ค่อยได้นะครับผม ปึ๊บล็อกล็อกมา วิ่งครับผมปึ๊บปึ๊บล็อกหลบมา เอาใหม่เอาใหม่ ผมเองก็ยังไม่ชำนาญนะครับผมการสอนกันอะไร ปึ๊ หลอกปึ๊บ หลอกมา จังหวะผมก็ยังทำไม่ตรงเลยแหละครับผมหลอกมาที่ แล้วก็ยิงเลยครับผมจริงๆเราต้องฝึกกับบอทนะครับผมฝึกฝึกกับบอทไปหนึ่งดาวสองดาวเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า skill พวกนี้ถ้าทำกับบอทเก่งๆเนี่ยหรือเจอบอทจำเป็นบอทเจอกับคนเนี่ยคือ บอกตรงนะครับผมใช้ยากมากก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อติดตามผมในคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ